สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกสาวหลาสิพามาเก็บอันผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะเนาะเก็บไปหาดองไว้กินเนาะค่ะเนาะไปไปเก็บนำกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องแม่นหมดเลยได้นี่ค่ะดงผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะคุณ ลูกสาวหลาจอดทายอยู่ข้างทาง โอ้ยอ่อนๆอัวๆจ้านี่ เบิ่ง ปุ่น อันนั้นก็จะเป็นดอกน้ำมันเด้อจ้ะนี่ปุ่น ดอกน้ำมันที่ลูกสาวหลาเก็บ เก็บไปกินเนาะค่ะเนาะเขาปลูกไว้จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผักเสี้ยนจ้ะนี่ผักเสี้ยน รัวๆพี่น้องจังใดกินจังใดจังสิหมดทันจังใดจังสิทัน พุ่นจ้ะ อืม พุ่นพี่น้อง ฟังพุ่น รถไปเก็บบัดนี้นี่ อืม แม่นหมดจ้ะ อืมยอดอวบๆงามๆจ้ะลูกสาวหลาสิเด็ดก่อน เปาะ เปาะ อวบแห้งจ้ะเนี่ยจังสีจะกินแซ่บ อืม นี่ เปาะ อืม ผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยนอังกฤษจ้า เมืองจ้ะ โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย อืม สาวหลาสิพาหมุนมานี่จ้ะ ปาดคักแน่ อืมจ้ะพี่น้อง อืม เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ลูกสาวหลาจะหักเปาะ นี่ งามเลยจ้ะนี่ ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ เอาไปคั้นส้มเนาะจ้ะนี่ยอดกำลังอวบๆอ้วนๆนี่จ้ะ นี่ งามเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะเฮาก็สิหักเอาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะโคนอวบๆ นี่จ้ะพี่น้อง แฮ่งก้านใหญ่แฮ่งแต่คั้นแซ่บจ้ะ กำลังอ่อนๆ นี่จ้าเป็นแบบนี้ ผักเสี้ยนที่ลูกลูกสาวหล้าเคยกินนั่นล่ะจ้ะ คั้นไว้แล้วก็ไปแช่ใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ แซ่บคือผักเสี้ยนบ้านเราเลยจ้ะ คอนต้นอวบๆใหญ่ๆนี่แฮ่งแซ่บ เบิ่งยอดจ้า ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า เอาไปคั้นส้มแช่ตู้เย็นไว้กินปีหน้าเนาะค่ะ วันนี้เราสิพามากินผักป่าอือฮึ อืม อวบๆใหญ่ๆงามๆจ้ะเนี่ย อืม จุ่มเดียวนี่ก็พอคั้นละจ้ะ งามจ้าอ่อนๆหักเปาะหักเปาะอีกแล้วจ้านี่ อืมนั่ง งามจะอ่อนๆหลาย อืม นี่จ้ะยอดเป็นจั่งซี้ อื้อหือ อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องกำลังน้อยๆ อืม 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 โอ้ยอ่อนหัก อ่อนคักเอาไปคั่นคือสิปรัวปรัวดีจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อนซ้อนหลาย นี่จ้าแม่นหมดเลยจ้ะผักซีอัน ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะนี่ มีแต่ยอดอวบๆ นี่แม่นหมดเลยเนาะค่ะนี่ นี่จ้า พู้น มีแต่ยอดงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ ข้างทางแม่นหมดเลย ผักเสี้ยน อืม เป็นกอเป็นกอจ้ะ อืม หักเอาหักเอางามๆอัวรัวอ่อนๆ คั้นส้มแล้วก็เอาไปแช่เข้าในช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะปีหน้าก็ได้กินจ้ะ ถ้าเรากินบ่ทันจ้ะ เพราะว่ามันสิแก่เร็วมันสิเป็นเร็วอืม พู้นน่ะ โอ้ย อวบๆงามๆอ่อนซ้อนอีกแล้วพี่น้อง ของแสบบ้านเฮา ผักปลาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องผักเสียนที่ลูกสาวหลาไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะนี่จังใดเฮาพ่อเราจะซ้ำนี่เดี๋ยวสิพาไปขันเนาะค่ะเนาะจังใดลูกสาวหลาก็สิขอจบคลิปไปแต่เพียงซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะจังใดเฮาก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ